สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอจะคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง Batman Returns ซึ่งเป็นภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ นับจนถึงตอนนี้ก็ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว และจากการที่พี่โอได้รับเชิญไปชมในรอบสื่อมวลชนของค่าย Warner Warner ในเขาครบร้อยปีพอดีนะครับ เขาจัดมีหนังเรื่องสำคัญสำคัญต่างๆ กลับมาฉายใหม่เพียบเลย อย่างเช่นตั้งแต่ต้นปีเราจะมีคาซาบลังกา มี Wizard of Oz มีซูเปอร์แมน แล้วก็มี The Nun ภาคแรก เดี๋ยวปลายปีมีอควาแมนภาคแรกมาคู่กับภาคสองด้วย แล้วก็มีตอนแรกจะมีแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับ ก็ฉายสี่ภาคแรกไปเมื่อปีที่แล้ว เหลืออีกสามภาค มีโปรแกรมฉายแล้วก็ถูกถอดออกไป กลายเป็นแบทแมนมาแทน และจากการที่ไปชมเรื่องนี้ชมที่เมเจอร์สุขุมวิทนะครับ พี่โอก็เลยนึกขึ้นได้ว่า แบทแมนภาคแรกเขาก็ฉายไปแล้ว แล้วพี่โอก็ดูไปแล้ว แล้วลืมรีวิว นี่พอดีได้รับเชิญไปชมรอบสื่อมวลชน ก็เลย อ้าว เราจะรีวิว Batman Returns เอ๊ะ แล้วแบทแมนภาคแรกไปไหนอะ หาย พี่โอไม่ได้รีวิวแบทแมนภาคแรก ภาคแรกหมายถึงของทิมเบอร์ตันกับไมเคิลคีตันนะครับ ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ภาคแรกเนี่ยสูงมาก คือได้ เจ็ดจุดห้า จาก ประชาชนใน ไอ เอ็ม ดี บี โดยเฉลี่ย แล้วก็รู้สึกจะสูงถึง หกสิบเก้า จากนักวิจารณ์นะครับ ในเว็บมะเขือก็สูงสูงทั้งสองภาคเลย ส่วนในเว็บมะเขือเนี่ย เอ่อ ใน ไอ เอ็ม ดี บี ภาคสองเนี่ย ลดลงมานิดเดียว ลดลงมาเหลือ เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ คนดูเหลือ หกสิบแปด เต็มร้อย นักวิจารณ์สี่ หกสิบแปด เต็มร้อย พี่โออาจจะสับสนอะไรอย่างนี้ไปบ้างนะครับ เรื่องข้อมูล ถ้าคุณผู้ชมอยากจะหาข้อมูลที่แน่นปึกชัดเจนก็ไปตรวจสอบได้อีกทีใน ไอ เอ็ม ดี บี ใน Box Office Mojo ในอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นหนังระดับตำนานระดับคลาสสิก ข้อมูลมีให้เราค้นพบมากมายมหาศาลอยู่แล้ว แล้วหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังเก่าที่ สามสิบ กว่าปีแล้ว ถ้าสปอยไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็แล้วอีกอย่างเรื่องราวต่างๆในเรื่องนี้ มันก็ สปอยได้ก็จริง แต่มันไม่จำเป็นต้องสปอย เพราะว่าหลายๆคนก็คงจะได้ดูใน เอช บี โอ ในช่องทางสตรีมมิ่ง ใน วี ซี ดี ดี วี ดี อื่นๆ ในตลอด สามสิบ ปีนี้ที่ผ่านมาอาจบางคนอาจจะซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะฉะนั้นพี่โอก็เอามาพูดเป็นเรื่องราวสนุกสนานเหมือนคุยเล่าสู่กันฟังสบายๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ แต่สำหรับแบทแมนภาคแรกนั้นพี่โอก็คงจะข้ามไปคงจะไม่ทำรีวิวในช่วงนี้แล้ว ถ้าพี่โอมีชีวิตอยู่ถึงมันปีแปดเก้าใช่ไหมปีแปดเก้ามันจะครบรอบ ห้าสิบ ปีตอนปี สามเก้า สองศูนย์สามเก้า ก็อีกแค่ สิ สิบหก ปีเอง อีก สิบหก ปีพี่โอยังอยู่ถึงนะครับ ก็มันก็จะเป็นการครบรอบ ห้าสิบ ปีของแบทแมนเวอร์ชันนั้น แบทแมนภาคแรกของทิมเบอร์ตันและไมเคิลคีตัน น่าจะเอากลับมาฉายใหม่ เพราะวอร์เนอร์เป็นค่ายที่ชอบเอาหนังกลับมาฉายใหม่ <laughs> ที่สุดแล้ว พี่โอก็จะทำรีวิวแบทแมนภาคแรกตอนนั้นก็แล้วกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าภาคที่เหลือเนี่ย ของวาลคิลเมอร์ โจเอลชูเมเกอร์ จอร์จคลูนีย์จะเอากลับมาฉายใหม่หรือเปล่า แล้วของคริสโตเฟอร์โนแลน คริสเตียนสเลเตอร์ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ คริสเตียนเบล พูดผิด ชอบพูดถึงสเลเตอร์อยู่เรื่อย พี่โอชอบพระเอกคนนั้นนะครับ แล้วก็โรเบิร์ตแพตตินสันล่าสุดเป็นอันล่าสุดใช่ไหม แล้วก็มีแบทแมนที่ไม่มีหนังของตัวเองเบนแอฟเฟล็ก อันนี้เป็นคนที่แสดงแบทแมนเยอะที่สุดนะครับ เขาแสดงอยู่สี่เรื่องมีแบทแมน เอ่อ แบทแมนซูเปอร์แมน มีไปปรากฏตัวใน Wonder Woman ปรากฏตัวใน The Flash ปรากฏตัวใน Justice League เบนแอฟเฟล็กแสดงเยอะที่สุด แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นว่าไมเคิลคีตันแสดงเป็นแบทแมนรองลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดเขาก็แสดงใน The Flash ด้วย แล้วก็มีรายชื่อแสดงใน Batgirl หนังที่ถูกแบนจากค่ายวอร์เนอร์เองไม่ได้ฉายนะครับ ถ่ายทำเสร็จแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรไม่ได้ฉาย แล้วก็ก็คือเป็นอันดับสองแหละ แต่ว่าไม่รู้เรื่องราวใน The Flash เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่เขาสละชีวิตนะครับ อันนี้พี่โอก็สปอย The Flash เหมือนกันนะ เขาว่ามันเป็นคนละจักรวาลกันกับแบทแมนในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันมันไปถึงไหนถึงไหนละ เรื่อง เรื่องของไมเคิลคีตันเนี่ย เป็นแบทแมนฉบับที่คลาสสิกมากๆ คลาสสิกทั้งตัวหนัง คลาสสิกทั้งตัวเพลง เพลงประกอบในภาคแรกคือเพลงของ Prince นะครับ ไม่ปรากฏในเรื่อง แต่ว่าเพลงประกอบในภาคสอง อันเนี้ยมันมีเพลงอันดับหนึ่ง เพลงหนึ่งชื่อเพลง Kiss from a Rose ของ Seal พี่โอจำได้ว่ามันขึ้นอันดับหนึ่ง Billboard แต่มาดูในเรื่องครั้งนี้พี่โอไม่เห็นว่ามันไปอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอัลบั้มแรงบันดาลใจจากจากภาพยนตร์หรือเปล่า แต่ในตอนนั้นนะพี่โอเป็นนักเขียนเป็นคอลัมนิสต์อ่านบิลบอร์ดเป็นประจำ เขานับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย แล้วก็นับว่าเป็นสถิติว่าแบทแมนมีอันดับหนึ่งจากภาพยนตร์สองเพลงติดกันจากเรื่องเดียวกันจากภาพยนตร์สองเรื่องติดกันเช่นเดียวกันแบทแมนภาคแรกมีแบทแมนของ Prince แบทแมนภาคสองมี Kiss from a Rose ของ Seal ถ้าข้อมูลเหล่านี้พี่โอผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไมเคิลคีตันนี่ผลงานต่อไปของเขาก็จะมี Beetlejuice ภาคสอง ซึ่ง Beetlejuice ภาคแรกนั้นอยู่ก่อนหน้าเรื่องนี้อีก แล้วเขาก็เป็นคนที่ได้รับการเข้าชิงออสการ์ภาพยนตร์เรื่อง Birdman ด้วย โอ้ดีมาก เป็นเรื่อง The Paper พี่โอก็ชอบ ชอบ ชอบเขามาก นี่เป็นแบทแมนตัวที่พี่โอชอบที่สุดแล้วรองจากคริสเตียนเบลนะครับ โรเบิร์ตแพตตินสันก็สูสีนะ ที่จริง ที่จริงตัวคนที่เล่นเป็นแบทแมนนี่พี่โอชอบหมด ยกเว้น Lego Batman เพราะว่าอันนั้นเป็นการ์ตูนนะครับ ใครพากย์พี่โอยังจำไม่ได้เลยต้องขอโทษด้วยวิลฟาเรลหรือเปล่าจำไม่ได้ละ อ่ะมาพูดถึงคนต่อมาแล้วกันแดนนี่เดวิโตครับแดนนี่เดวิโตมิเชลไฟเฟอร์ไว้ทีหลังแดนนี่เดวิโตนี้แสดงร่วมกับ เคยแสดงในงานของทิมเบอร์ตันอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่อง มาทิลดาดัมโบครับดัมโบที่โคลินฟาเรลเป็นพระเอก เร็วๆนี้เอง แล้วก็เรื่องที่พี่โอชอบจากหนังชุดของอาร์โนชวาเซเนเกอร์เรื่อง จูเนียร์เรื่อง Twins โอ้ Twins ดีมากเล่นเป็นฝาแฝดอาร์โนชวาเซเนเกอร์เขาเล่นกับอาร์โนอีกเรื่องหนึ่งนะ Last Action Hero ด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องที่พี่โอชอบที่สุดเป็นหนังมาเฟียเรื่องคาสิโนมีโรเบิร์ตเดนิโร โจเปซี่ ใช่ไหม ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยแต่ล่าสุดรู้สึกจะมีหนังของมาร์ตินสกอร์เซซีใน Netflix นะครับเรื่อง Irishman เป็นดาราเจ้าบทบาทล่าสุดก็มีเล่นหนังสนุกสนุกเรื่อง Haunted Mansion เอ่อของ Walt Disney ซึ่งฉายในปีนี้ด้วยนะครับ ส่วนมิเชลไฟเฟอร์นี้ หลายๆคน เมื่อ สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่แล้วไม่รู้จักแต่เด็กปัจจุบันรู้จักดีเพราะว่าเธอเป็นแม่ตัวแม่ของ Marvel ในเรื่อง Ant-Man นะครับแม่แม่นางเอกแม่ของเอ่อเป็นแฟนของแฮงค์พิม ไมเคิลดักลาสไมเคิลดักลาสกับมิเชลไฟเฟอร์ก็เพิ่งจะมีมีบทบาทให้คนรุ่นใหม่รู้จักเมื่อเข้าสู่จักรวาลอเวนเจอร์นี่แหละแต่ก่อนหน้านั้นเธอก็เป็นดาราที่ดังมากแล้วบทบาทของเธอในเรื่องนี้เรียกได้ว่าขโมยซีนทุกคนเลยแล้วก็ในขณะที่คนอื่นเขาเล่นเครียดๆกันเธอตลกอยู่คนเดียวตลกมากๆนะครับแล้วก็ตลกเรื่องนี้ตลกมันเป็นแบบว่าแฟนตาซีอ่ะเป็นเรื่องที่เหนือจริงคือเป็นแค่ผู้หญิงบ้านๆเป็นเลขาธรรมดาพอใส่ตัดชุดแมวขึ้นมากลายเป็นคนที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ตีลังกาได้สิบตลบ มีเขี้ยวมีเล็บมี มี power มาจากไหนก็ไม่รู้ก็เอาเถอะหนังหนังของ ดี ซี เมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยให้ความบันเทิงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับแล้วความบันเทิงของ ดี ซี นี่ก็เป็นอย่างที่เขาว่ากันเป็น นอกจากจะเป็นสไตล์ของทิมเบอร์ตันถ้าเราจำสไตล์ของทิมเบอร์ตันได้นะต่อจากเรื่องนี้เป็น A Nightmare Before Christmas ก็ รู้สึกเลยว่ามันกลมกลืนกันมากก่อนหน้านี้นอกจากแบทแมนแล้วก็ เอ็ดเวิร์ดมือกรรไกรเอ็ดเวิร์ดซิเซอร์แฮนด์นำแสดงโดยจอห์นนี่เดป ก็มีบรรยากาศมีรสชาติมีความรู้สึกดูแล้วคล้ายๆกันนะครับ นอกจากความเป็นทิมเบอร์ตันแล้วความเป็น ดี ซี ก็ชัดเจนก็คือหมองหม่น dark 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 โลกมืดโลกหมองหม่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นหนังฮีโร่ที่ ไม่เหมาะกับเด็กอะไม่เหมาะกับเด็กคือมันมีความสกปรกโสมม เลอะเทอะหยาบคาย ลามก อนาจาร หื่นในหนัง ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อย่างไอ้เดวิโต้เนี่ยยังแสดงบทหื่น ที่พี่โอคิดว่าถ้าเราเป็นพ่อแม่เราก็คงไม่พาลูกมาดูนะครับ ก็ปรากฏในเรื่องนี้เหมือนกัน แต่คนที่ดูหนังของ ดี ซี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมีวัยวุฒิแล้ว แล้วคนที่มาดูรอบนี้จะหนังจะเข้าฉายจริงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ที่พี่โอดูเป็นรอบสื่อมวลชนต้องขอบคุณ Warner Warner เอ่อ Warner Pictures Warner Brother Pictures ไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณเมเจอร์สุขุมวิทที่จัดรอบสื่อด้วย แล้วก็ขอบคุณพรหมนาซีนีเพล็กของเมเจอร์ซีนีเพล็กเช่นเดียวกัน ที่ให้พี่โอมานั่งรีวิวในโซนสบายๆ โซน วี ไอ พี นี่ด้วยนะครับ นี่ถ้าใครสนใจ วี ไอ พี ก็ ทำบัตรสมาชิกดีกว่าครับ เริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทได้ สิบสอง ที่จะมาดูหรือไม่มาดูหนังเมื่อแวะมาเนี่ยก็มานั่งดื่มนั่งกินได้มีขนมด้วยนะครับ พี่โอขออนุญาตดื่มน้ำก่อน สนใจ วี ไอ พี ก็สอบถามพนักงานสอบถามโรงภาพยนตร์ที่ มีที่นั่งมีบัตร วี ไอ พี ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้พี่โอพูดยาวและต้องขออภัยด้วยที่ อธิบาย สิ่งที่อยากพูดได้ไม่หมดนะครับ ก็แต่โอกาสที่เราจะพูดถึงยังมีอีกเยอะนะเพราะว่า Warner เขายังเอาหนังเก่าๆกลับมาฉายได้อีก อาจจะมีแบทแมนในเวอร์ชั่นหน้ากลับมาฉายนะครับ หรือไม่ สิ่งต่างๆที่พี่โอลืมพูดไปเนี่ย เมื่อเขาฉลอง ห้าสิบ ปีแบทแมน <laughs> เราก็คงจะได้กลับมาพูดอีกครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณ โอกาสนี้ พบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ